สวัสดีครับเข้าสู่ซีรีส์นะครับที่ผมตั้งใจจะจัดทำขึ้นมานะครับเป็นซีรีย์คลิปเสียงนะครับเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนขอพูดคุยนะครับจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็นมนุษย์เงินเดือนของผมซึ่งปัจจุบันผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะครับ สำหรับคลิปแรกเนี่ยผมก็อยากจะพูดในเรื่องเบาๆนะครับในเรื่องเอาเป็นว่าเตรียมตัวเป็นมนุษย์เงินเดือนเต็มขั้นนะครับ ผมเนี่ยนะครับเริ่มต้นเป็นมนุษย์เงินเดือนเมื่อตอนปี 57 นะครับ 2557 ก็คือเมื่อ 3 ปี ก่อนนะประสบการณ์ของผมไม่มากไม่มายอะไรมาก นะครับ แต่ก็ขอน้อมรับนะครับน้อมรับทุกความคิดเห็นที่ อาจจะมาฟังนะครับแล้วแย้งนะครับหรือชี้แนะนะครับผมน้อมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคผมขอเล่า เรื่องราวของผมนะครับตอนแรกเริ่มการเข้ามาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับหรือเข้า สู่การทำงานนะครับครั้งแรกนะครับการทำงานจริงแบบเต็มขั้นคือ full time แม้เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยทำแบบ part time มาก่อนนะครับทำเป็นแบบ พนักงานชั่วคราวนะครับใน ของที่ต่างๆนะครับแต่ พอมาเป็น full time จริงเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นนะครับเนื่องจาก ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ใช่เด็ก นักศึกษานะครับเราไม่ใช่เด็กที่สามารถผิดพลาดได้ในบางเรื่องแล้วนะครับเพราะนั้นเราโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าสู่วัยทำงาน ความผิดพลาดนั่นหมายถึง ผลกระทบต่อบริษัทนะครับต่อตัวเราเองด้วยเพราะนั้นมันโอกาสที่จะผิดพลาด เหมือนเมื่อก่อนเหมือนสมัยเป็นพาร์ทไทม์ เราต้องอย่าให้ พลาด อย่าให้พลาด ได้มากที่สุดนะครับเพราะนั้น มันก็เป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะครับ ตอนผมเริ่มงานเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันเป็นเทอมสุดท้ายเนื่องจาก ผมเรียน ลงทะเบียนโปรเจกต์ตัวสุดท้าย ไม่ทันในปี 4 เทอม 2นะครับผมก็เลยมาลง ปี 5 เทอม 1นะครับ ก็คือไม่ได้จบ4ปีเต็มก็จบ4ปีครึ่งนะครับหรือ5ปีนั่นเองเพราะนั้นไอระหว่างที่ผมเนี่ย ลงทะเบียน จบ โปรเจกต์จบนะครับตัวสุดท้ายมันก็เป็นตัวเดียวนะครับแต่ แล้วมันก็มีเวลาว่างนะครับมีเวลาว่าง เกือบ4วันเลย4วันครึ่งด้วยซ้ำเพราะนั้นเมื่อมีเวลาว่างเนี่ย ผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะเอาเวลาว่างนี้ไปทำอะไรดี ผมก็เลยตัดสินใจสมัครงานนะครับสมัครงานทางที่ยังไม่จบอย่างนั้นแหละนะครับก็ขอทรานสคริปต์มา เป็นทรานสคริปต์แม้ทรานสคริปต์จะไม่ได้ บอกว่าจบการศึกษานะครับแต่ก็ ขอมานะครับเพื่อใช้ยื่นว่าเราเรียนตัวสุดท้ายนะครับ เรากำลังจะจบนะครับ โอเค กดดันนิดนึงนะครับเนื่องจากเรา กำลังจะจบนะครับไม่ได้จบเต็มแม้ความรู้ความสามารถเราเนี่ยมันจะฟูลแล้วเพราะว่ามัน ผ่านหลักสูตรมาแล้ว นะครับแล้วก็ ความอยากที่จะทดลองฝีมือความอยากที่จะ ได้ใช้สิ่งที่เราร่ำเรียนมาสิ่งที่เราบ่มเพาะ ความรู้ทั้งหมดตลอด4 ปีการศึกษามาเนี่ยมัน ทำให้เราตื่นเต้นนะครับเพราะนั้นผมก็เริ่มจากการ หาสมัครงานนะครับโดยเข้าไปที่เว็บ Job Thai ก็ดี Job Team TH ก็ดี Job BKK ก็ดีนะครับเพื่อลงประวัติของเราไว้นะครับแล้วก็รอคนมาเรียกตัวนะครับเงินเดือนที่ต้องการนั้นผมก็ลงไปประมาณ 13,000 ผมคิดว่ามันกลางๆปริญญาตรีตอนนั้นก็ 15,000 นะครับ 15,000 เราไม่ได้จบนี่ เราไม่ได้จบเพราะนั้น เรา เวลาเราจะไปแข่งขันเนี่ย บางที ไม่จบก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ ในด้านการทำงานเฉพาะด้านนั้น มานะครับมาก่อน เนื่องจากเป็นใหม่แกะกล่องเลยเพราะนั้น ถ้าเราไปลง 15,000 ที่ผมคิดนะผมไม่ได้ว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ถ้าผมไปลง 15,000 เนี่ยแน่นอนว่าโอกาสที่เขา จะ เรียกมาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับหรือเรียกมาสัมภาษณ์แล้วเวลาคุย กันเนี่ยถ้ารู้ไม่จบเนี่ย แล้วเงินเดือน 15,000 นั้นมันเท่ากับคนที่จบเลยเขาก็เลือกคนที่จบมากกว่าเพราะนั้นเราต้องมี อะไรต่อรองมากกว่าทั้งที่ การ ลดเงินเดือนเนี่ยมันเหมือนกับการลดเกรดของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ เอานะอยากได้งานก็ต้อง ทำนะครับและงานเนี่ยที่ผมคิดเนี่ย ถ้าอยากให้ดีเลยก็ต้องเป็นงานในสายที่ตนเอง ร่ำเรียนมานะครับ ก่อนอันดับแรกที่เราจะเลือกนะครับเพื่ออย่างน้อยๆในระหว่างที่เรา ทำโปรเจกต์ จะจบนะครับในเทอมสุดท้ายนั้นเราจะได้มีความรู้และประสบการณ์ในการทำงานจริงไปด้วยในตัว นะครับเพราะนั้นผมจะไม่ได้ ทำงาน ที่ไม่ได้ ถนัดหรือไม่ได้จบมาโดยตรงเพราะหวังเราตั้งความหวังไว้แล้วอยากมีประสบการณ์เพราะนั้นก็สมัครงานเพราะนั้นหลายที่เหมือนกันที่เฟลหรือเรียกไปสัมภาษณ์เพราะเขารู้ว่าเราอาจจะไม่จบนะครับ หรือรู้ว่าเราต้องมีติดภารกิจเรียนในช่วงภาคค่ำนะครับ ในช่วงภาคค่ำของวันจันทร์อะไรเงี้ย เขาก็ไม่โอเคนะครับบางงานเนี่ยต้องอาศัย ต้องอาศัย เข้ากะอะไรเงี้ยเปลี่ยนกะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่โอเคในเรื่องนั้นหรืองานบางงานเนี่ยมันฉุกเฉินจริงต้องต่อ ถ้าเราต่อไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะกระทบงานผมก็เข้าใจนะครับผมก็เข้าใจแต่พอ หาไปเรื่อยๆจนมาได้จังหวะหนึ่งได้งานที่หนึ่งนะครับก็ขอบคุณ ที่นั้นด้วยนะครับเขาก็รับเรานะครับเขาบอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาคือเราก็บอกไปตามตรงว่าเรายังไม่จบเราเรียนกำลังเรียนตัวสุดท้ายอยู่นะครับแล้วอาจจะมีบางวันที่เราหยุด ไป เพื่อไปนำเสนอโปรเจกต์ไป เขาเรียกว่าไป present นะครับ present งานให้อาจารย์ฟังนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของโปรเจกต์อะไรเงี้ยนะครับ โอเค พอเราทำงานในที่นั้นเราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมก็ทำงานอย่างเต็มที่ เต็มที่และเต็มขั้นมากนะครับ นั่นคือสิ่งที่ไอ้นี่มาอ๋อผมอยากจะพูดใน เรื่องระหว่างการสัมภาษณ์นะครับนี่เราเข้าสู่บทเรียนละผ่านไป7นาทีเกือบจะ8นาทีละเพิ่งเข้าสู่บทแรกที่จะพูดกันเตรียมตัวการเป็นมนุษย์เงินเดือนเต็มขั้นนะครับสิ่งแรกที่เขาสัมภาษณ์มาเนี่ย ส่วนมากถ้าเราจบใหม่เนี่ย เขาก็จะไม่ได้สัมภาษณ์ในเรื่อง ประสบการณ์ในการทำงานในตำแหน่ง อื่นๆแต่เขาจะสัมภาษณ์ในเรื่องว่าเขาจะดูในเรื่องการเรียนนะครับการเรียนมีผลพอสมควรเหมือนกัน การเรียนมีผลยังไงเขาจะเขาเวลาเขาดูเนี่ยว่า คนคนนี้ มีประสิทธิผลใน skill ด้านไหนเท่าไหร่บ้างเขาก็จะดูจากเกรดเฉลี่ยเขาไม่รู้จักคุณหรอกไม่รู้จักคุณหรอกเขารู้แค่ว่าประวัติที่คุณกรอกไว้ในเว็บจ็อบไทยนะครับประวัติที่คุณ กรอกหรือส่งมาทางเรซูเม่อะไรเงี้ย นะครับเขาก็รู้จักทางนั้นแหละเพราะนั้นมันคร่าวๆมากจริง เมื่อเขาไม่รู้จักคุณเขาก็ต้องดูจากใบที่น่าเชื่อถือมากที่สุดคือทรานสคริปต์ที่ออกโดย มหาวิทยาลัยนะครับ เขาดูใบทรานสคริปต์เขาเห็นว่า skill นะครับทักษะในแต่ละวิชาของคุณเนี่ยเกรดเท่าไหร่เขาก็จะประเมินจากตรงนั้น นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ที่สุดนะครับว่าเกรด A แล้วจะต้องเก่งหรือยังไงนะอีกเรื่องนึงแต่อันนี้เป็น ใบเบิกทางแรกนะครับที่มองเห็นที่เขาจะมองเห็นเขาเห็นว่า โอเคคนนี้มีความตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ได้เกรดที่ดีเนี่ยแสดงว่า เขาสนใจแล้วก็ฝึกฝนมันจริงๆในวิชานั้นนะครับ จนได้มาซึ่งเกรดเฉลี่ยที่ดีนะครับต่อไปสิ่งที่เขาจะถามคือคุณทำอะไรบ้างในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับประสบการณ์อะไรบ้างที่คุณไปทำมาไม่ว่าจะการแข่งขัน นะครับหรือ อาจจะเป็นงานพาร์ทไทม์นะครับพาร์ทไทม์ แบบเนี้ย กิจกรรมที่ทำนะครับเคยทำเคยร่วมกิจกรรมอะไรบ้างถ้าคุณมีการแข่งขันคุณบอกไปเลยและยิ่งมีใบ ที่รับรองว่าคุณชนะเลิศหรือเข้าร่วมการแข่งขันเข้าร่วมกิจกรรมอะไรมาสามารถเอามา present ให้เขาดูได้นะครับว่าเป็นยังไง นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่จบแบบอย่างเต็มตัวเลย ถ้าเคยมีผลงานอะไรมาใส่แฟ้มมาให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานที่เราสร้างขึ้นมาเอง คือแต่มันเป็นฝีมือเราเองนะ คือเราอาจจะไม่ได้ไปแข่งขันที่ไหนแต่เราอยากสร้างขึ้นมาเพื่อให้เขาเห็นว่าเรามีความสามารถมีดีอะไรคุณก็สามารถที่จะ สร้างขึ้นมาได้เลยนะครับคิดโปรเจกต์ขึ้นมาตัวหนึ่งโปรเจกต์นั้นอาจจะไม่ได้ไปขายที่ไหนหรืออะไรโปรเจกต์ ใช้สำหรับ present สัมภาษณ์งานอย่างเดียว คุณก็คิดโปรเจกต์นั้นขึ้นมาและ ทำให้เหมือนกับเป็นโปรเจกต์ที่เอานำเสนอลูกค้าหรือเอาไปขายให้คนอื่นทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความสามารถในด้านนั้นๆที่เขาต้องการ นะครับเพราะนั้น สิ่งที่จะมีผลอันดับต่อไปคือผลงาน นะครับ เพราะเราเนี่ยบางทีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ด้านการทำงานในที่อื่นๆในองค์กรอื่นๆมาเราต้องแข่งขันด้วย ผลงานใน กิจกรรมที่เคยทำในมหาวิทยาลัยนะครับเอามาแสดงให้เขาเห็นเลยเป็นคะแนน ที่ ได้คะแนนเยอะเลยนะครับเวลาเขาดูเขาเรียกสัมภาษณ์เวลาเขาเปรียบเทียบนะครับเขาจะไปเปรียบเทียบกับคู่แคนดิเดตคนอื่นๆนะครับแล้วก็คัดเลือกคนที่เจ๋งที่สุดมานะครับ เพราะนั้น ก็ เลือกมา ส่วน ถ้าเขาถามว่าต้องการอัตราเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องลองดูก่อน เนื่องจากเราไม่ได้มีประสบการณ์นะครับ เราอาจจะ แต่เรามีผลงานนะครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองไปได้นะครับและรู้ทางด้านเนี้ย คือต้องดูแต่ละวิชาชีพจะมีฐานเงินเดือนนะครับระดับที่แตกต่างกันถ้ารู้ว่า ระดับเงินเดือนเราควรอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะไม่ต้อง 15,000 ตามฐานพื้นฐานแรงงานขั้นต่ำนะครับเพราะนั้น เมื่อรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน รู้ว่าตัวเองมีความสามารถแบบไหน ก็สามารถนำเสนอ เงินเดือนไปได้ถ้าเขาต่อรอง นะครับ หรือเขามองว่ามันเยอะไปเนี่ยเขาอาจจะต่อรองลงเราก็พิจารณาดูว่าเฮ้ย มันก็ อาจจะต่อรองได้นะเอาประสบการณ์หน่อยนึงที่นี่การที่เขาต่อรองเนี่ยเนื่องจากเขาสนใจตัวคุณจริงแต่เงินเดือนที่คุณเรียกไปอาจจะสูงนะครับสูงเกิน อะไร สูงเกิน ขั้นเงินเดือนที่เขาวางไว้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า มันก็ไม่ได้สูงเกินความสามารถที่คุณมีนะครับคุณก็ไม่ต้องคุณก็ตอบอย่างสุภาพไปว่า เรา เนี่ย เงินเดือนนี้ยอมรับได้นะครับถ้าเกิดน้อยกว่านี้ก็ยอมรับไม่ได้นะครับถ้าเขาสนใจเราจริงๆแล้วเขาก็เห็นว่า ศักยภาพเราเนี่ยไปได้ไกลแล้วก็พัฒนาองค์กรเขาได้เยอะ เขาจะไม่ต่อรองรวมถึงเขาจะ รับคุณเข้าทำงานนี่คือจุดเริ่มต้นของ การทำงานโอเค นะครับ ส่วนการแต่งกายการแต่งกายสำคัญมาก นะครับแรกพบ ต้องทำให้เขารู้สึกเอ็นดูเรานะครับ แต่เรา คือความเอ็นดูเป็นแรกเริ่มเลยให้เรารู้ว่าเราสุภาพเรามีการให้เกียรติสถานที่แต่งกายอย่างสุภาพมานะครับมีการไหว้ตอนเข้ามานะครับแล้วก็ พูดจาฉะฉาน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาพิจารณาเหมือนกันเพราะต่อให้เราเก่งแต่ถ้าเราเข้ากับคนไม่ได้บางทีงานนั้นเราจะต้องไปอยู่ในทีมถ้าเราเข้ากับเขาไม่ได้ เขาก็ไม่เอาเราเหมือนกันนะครับเพราะ เขาเอาเราไป เราอาจจะไปทำความขัดแย้งให้กับทีมเขานะครับอันนี้ก็ไม่ เขาก็ไม่รับเพราะนั้นพิจารณาให้ดีนะเตรียมตัวเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ โอเคอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับเอาเบาๆนะครับเบาๆเอาแค่นี้พอถ้าเกิดใครมีอะไรแลกเปลี่ยนสงสัย หรืออะไรเนี่ยผมไม่ได้ความรู้เยอะผมบอกเลยไม่ได้มีความรู้มากมายแต่อยากจะพูด อยากจะเล่า สิ่งที่เราคิดเราเห็นนะครับและมุมมองของเรามากกว่านะครับซึ่ง ถ้าใครมีมุมมองต่างจาก ผมไม่เป็นไรเราพูดคุยกันได้นะครับและผมยอมรับในมุมมอง มันเป็นการพูดคุยนะครับไม่ได้ชี้นำหรือไม่ได้บอกเลยว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดไปพิจารณาเองนะครับ โอเคขอบคุณจบสำหรับคลิปนี้นะ